สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FERSEUS Channel นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่ม skin Raz กันนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งคูปองนะครับ โอเค เริ่มกันเลย เริ่มหนึ่งคูปองมาดูจบที่กี่คูปองนะครับ ผมสุ่มไปแล้วนะครับสองครั้ง หนึ่งคูปองกับสิบสามคูปอง โอเคมาครั้งต่อไป ถ้าเกิดสุ่มครบห้าครั้งจะได้ skin แกร็กนะครับ กับเปน่านะ เลือกได้ ไป เฮ้ย เฮ้ย โอเค ซูเปอร์แมนผมก็ชอบเล่นนะ ก็เลยคุ้มอยู่ได้ skin มา แต่ คูปองไม่พอ โอเค งั้นเดี๋ยวมาแป๊บนึง เอาละครับ นี่มันมีคูปองที่แบบว่าเขาแถมให้ด้วยนะครับ แบบเราเติมตามคำที่เขากำหนดก็จะมีคูปองแถมให้ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีสรุปยอดให้นะครับ ว่าแถมให้กี่คูปองหมดกี่คูปองอะไรอย่างนี้ โอเค มาต่อกันเลย เติมมาแล้ว เติมทีละนิดพอ ตังค์ไม่มี อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้เราได้ skin แกร็กแล้วนะครับ สุ่มไปแล้วห้าครั้ง แกร็กกับเปน่า แล้วแต่ว่าคนจะชอบอันไหนนะ แต่ว่าผมว่าผมจะเอาแกร็ก เราจะได้คัมภีร์ อ่ะ คัมภีร์สองอย่าง แล้วก็แกร็ก อืม คูปองไม่พออีกละ ครั้งต่อไปจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คูปอง เติมมาแล้ว เราก็จะได้คูปองเพิ่มจากกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับ นี่ เติม หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้อีก สี่สิบ คูปอง ต่อไปเติมอีก สองร้อยสามสิบสาม ก็จะได้อีก สี่สิบ คูปอง น่าจะต้องเติมอีกแหละ สุ่มไปเรื่อยๆก่อน ผมเติมผ่าน AirPay นะครับ เลยเติมง่าย ไม่ต้องออกไปเติมเซเว่น มา ครั้งต่อไป เหลืออีก อี ได้อยู่ ได้ฮีโร่ ได้ทอนมานะครับ ก็คุ้มนะ ยังไม่มีทอนด้วย แต่ได้มาไม่เล่นหรอก แต่ว่ามีไว้ก็ดี โอเค ได้ทอนมาแล้ว ต้องเติมคูปองเพิ่มอีก อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้ซุปมานะครับ เป็น skin นะ หนึ่ง skin แล้วก็แกร็ก เฮ้ย อันนี้มันอลิส แล้วก็นี่ skin แกร็ก อ่ะ สอง skin แล้วก็เราก็ได้ฮีโร่มาเป็นทอนนะครับ อ่ะ หนึ่งฮีโร่ ตอนนี้สอง skin หนึ่งฮีโร่แล้วนะครับ คุ้มอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปเติมเพิ่มอีก สอง สาม สามนะ
A few moments later.
โอเค มาละ ก็ได้คูปองเพิ่มอีก สี่สิบ คูปอง ลุยกันต่อ ไป ปั๊บ ปั๊บ ยังไง วอนเดอร์ เฮ้ย คุ้ม ก็ได้อยู่ ฮีโร่มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้เป็น สอง skin สอง ฮีโร่แล้วนะ คุ้มอยู่ วอนเดอร์ patch นี้กำลังมาเลยนะครับ ต่อไป ตอนนี้ผมก็ เอ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ skin ลอริออน วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ กดรับฟรีกันนะครับ นี่ผมขาดอีกแค่สองตัวเองฮีโร่ ไปไปมาๆฮีโร่จะครบละ ไป ลุยกันต่อ เหลืออีกแค่สามช่อง อย่าได้รูนะ อย่านั่นไง เอามาทำไม เฮ้ย โอ้โห ห้าร้อย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง เหลือแค่สองช่อง จะได้ตัวไหนถ้าเติม โอ้ย ตังค์ไม่ค่อยจะมีด้วยอ่ะ ช่วงนี้ตกงานนะครับ ไม่ค่อยมีตังค์ คือเติมได้อีกแค่ครั้งเดียวอะ ถ้าได้เฟอร์เรนก็เลิกเลย อืม แต่ผมอยากได้ตัวนี้อ่ะ อืม เอาเถอะ มาขนาดนี้แล้ว เติมก็เติม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เผื่อผมจะมีตังค์นะ
A few moments later.
โอเค เติมมาแล้ว เอาตังค์กินข้าวไปเติมเกม เรียบร้อยนะครับ ได้มาแล้ว โอ้โห โชคดี ถ้าเกิดว่าต้องเติมอีกครั้งหนึ่งนี่ก็อีกห้าร้อยเลยนะ โอ้ย ตื่นเต้นเลย นี่ไง นี่ไง มาแล้ว เขาจะมี skin ลิเลียน่ากับ Raz ให้เลือกนะครับ เดี๋ยวพาไปดู skin ลิเลียน่าก่อน นี่เป็น skin ลิเลียนามิราเคิลเหมือนกันนะครับ สำหรับใคร main ลิเลียนาก็เลือกรับกันได้นะ ก็สวยดี งดงาม แต่ผมไม่เอา ผมจะเอาตัวนี้ Cybercore:Knocked นี่มันหล่อเท่จริงๆ อยู่ไหนวะ จัดไป แลกเลย มาแล้วครับ Raz Cybercore:Knocked Out มันเท่อะ เท่กว่ามวยไทยอีก คุ้มกว่าเติมมวยไทยด้วยนะครับ มวยไทยนี่ สองพัน นะ อันนี้คือแบบว่า เดี๋ยวสรุปให้ท้ายคลิปแบบพัน พันหน่อยๆ อาจจะไม่ถึงพัน แต่ได้ทั้งฮีโร่อีกสองตัวมั้ง แล้วก็ skin อีก นี่ท่าวาร์ป ท่าวาร์ป โอ้ ยังเท่ เป็นสนามมวยเนี่ย เดี๋ยวให้ ให้ดู นี่ดูจอ ดูจอ ต่อยทีวีแตก เอฟเฟกต์ skill ก็สวยงาม เขียวๆ สายเขียวเหมาะ เฮ้ย มันสวยอะ เท่แล้ว เมแลกก็ต้องมีติดไว้อะ นอกจากมวยไทยแล้วอะ เท่เท่เท่ ใช้ได้เลย ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีสรุปยอดให้นะว่า เสียทั้งหมดกี่คูปอง จะมีสรุปให้สามแบบว่ากี่คูปองได้แกล็ก กี่คูปองได้แลส แล้วก็ได้เพิ่มมากี่คูปองนะครับ จากกิจกรรม ก็มีเพิ่มเติมนะครับ คือมันจะได้ปลดล็อก Warrior Pass ด้วยนะครับ Warrior Pass ไม่ใช่ Warrior Pass ที่แจก skin นะ แต่เป็น Warrior Pass ที่ล็อกอิน เจ็ด วัน สำหรับคนที่เติม สามร้อยเท่อะ ดูกี่ทีก็หล่อเท่ อ่ะ ได้แรป ได้ซุป แล้วก็ได้แกล็ก อ่ะ สาม skin นะ skin หล่อเท่ทั้งนั้น แล้วก็ได้ ฮีโร่วันเดอร์ อ่ะ วันเดอร์ แล้วก็ได้ทอน นอกจาก นอกจากเท่านี้ปะ เท่านี้แหละมั้ง ได้ฮีโร่มา หนึ่ง สอง ตัว skin มา หนึ่ง สอง สาม skin นะครับ ฮีโร่สอง skin สาม โอเค สรุปยอดนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ